รถโรงเรียนมาแล้ว
รถโรงเรียน High School Reunion สองพันสิบหก ยกทัพความสนุก รำลึกวีรกรรมสุดแสบของศิษย์เก่าคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยสมัยมัธยม วีรกรรมกับเพื่อนเก่า
หอยรอดไม่บอกไม่มาเลยล่ะ
วีรกรรมกับรักครั้งเก่า
น้ำเน่าก็ยังเห็นเงาจันทร์นะ
ต้องขอบคุณที่สอนให้ได้รู้จักความรักดีๆแบบนี้
ให้เป็นของขวัญครับ
ขอบคุณค่ะ
วีรกรรมกับครูที่รัก
เป็นครูที่ฝึกสอนที่ดีที่สุดที่หนูเคยได้ร่ำเรียนมา
ขอกราบแทบเท้าอาจารย์
แต่ถ้าคุณต้องบอกว่า
อาเปลี่ยน
พร้อมต้อนรับด้วยกองทัพรุ่นน้อง
หนึ่งความทรงจำสีชมพูที่ทำให้พี่ยิ้มได้และยิ้มเต็มปากเห็นฟันทุกซี่ก็คือรายการรถโรงเรียนค่ะ
ทบทวนความทรงจำสมัยวัยเรียนไปพร้อมกันในรายการรถโรงเรียน High School Reunion ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงทาง GMM 25